ยิ่งกว่าดาวพระศุกร์100เท่า โอทีรัฐนินเพื่อนสนิทพิงกี้กว่า 20 ปีเผย พิงกี้น่าสงสารยิ่งกว่าละครดาวพระศุกร์100เท่า ยังเชื่อมั่นและมีข้อมูลพูดไม่ได้ เพราะเรื่องนี้ละเอียดอ่อน จากกรณีที่ศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวนางเอกสาว พิงกี้สาวิกาชัยเดชและครอบครัว ในคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D โดยล่าสุด โอทีเพื่อนสนิทของนางเอกสาว ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า เรื่องนี้มันละเอียดอ่อน เพราะมีดีเทลอีกมากมาย ที่สังคมภายนอกไม่ทราบ และผมไม่สามารถเล่าได้ แต่ข้อมูลเชิงลึกทั้งหมด ก็มีหลายคนที่สนิทชิดเชื้อทราบกันดีว่า เกิดอะไรขึ้น ยิ่งเล่ามันก็ยิ่งกระทบบุคคลที่กี้รักมากที่สุดครับ งานนี้พิงกี้น่าสงสารมากนะครับ มันมากจริงๆ มันยิ่งกว่าละครดาวพระศุกร์ที่กี้เคยแสดงเป็นร้อยเท่า ผมพูดได้แค่นี้จริงๆ ผมถึงยังเชื่อมั่นในตัวเขามาก ว่าหลายอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดจากบุคคลใกล้ตัวที่กี้รักและเคารพมากๆ กี้ไม่รู้จักกฎหมายและขอบเขตความรับผิด กี้ไม่รู้จัก forex ดีพอ รวมถึงการลงทุนเทรดทุกแพลตฟอร์ม ลองเลื่อนดูทุกครั้งที่ผมโพสต์เรื่องหุ้น กี้จะเข้ามาคอมเมนต์ทุกครั้งว่า สอนเล่นหน่อย forex ที่แท้จริง ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แบบ forex 3D ในต่างประเทศถูกกฎหมาย ทุกคนสามารถเทรดเองได้ครับ อารมณ์เหมือนเล่นหุ้นไทย พร้อมติดแฮชแท็กขอสินค้าทุกตัวอย่าเพิ่งถอดกี้เขานะครับ แฮชแท็กขอศาลท่านเมตตาครับ